ผู้ชมครับ เป็นบรรยากาศที่คึกคักมากครับพี่น้องมากัน โอ้โหหลายกลุ่มไปข้างนอกอีกส่วนหนึ่งข้างในกำลังทยอยออกมานะครับ โอ้ พร้อมยัง นะครับเยาวชนจิตอาสาวันนี้นะครับเรามาทำความดีนะครับมาช่วยการบำบัดน้ำเสียของคลองเจดีย์บูชาครับโอ้โห นะครับกำลังทยอยกันออกมาเดี๋ยวเราจะไปไปตรงริมฝั่งคลองนะครับคลองเจดีย์บูชาคลองประวัติศาสตร์ที่พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานทุนทรัพย์ถึงหกร้อยช่างนะครับให้ขุดคลองนี้เพื่อให้ประสงค์นิกรชาวไทยนี่ได้มีความสะดวกสบายหลายอย่างนะครับ ทุกคนนะจะถือจุลินทรีย์อยู่ในมือทุกคนเลยนะฮะวันนี้จุลินทรีย์มาประมาณสี่ร้อยขวดสี่ร้อยคนอ่ะยืนไปแถวยาวไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะเทพร้อมกันนะครับนั่นนายอำเภอตามมาแล้วครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นนะครับ เป็นภาพที่สวยงามทุกคนนะครับจะถือจุลินทรีย์อยู่ในมือนะครับมีทั้งหมดวันนี้สี่ร้อยขวดอ่ะ แถวยาวไปนะครับอย่าเพิ่งเทนะครับเทพร้อมๆกัน เอาภาพบรรยากาศมาฝากกันครับณบริเวณขึ้นริมฝั่งคลองเจดีย์บูชาครับวันนี้เขาปล่อยน้ำขึ้นมาซะเยอะเลยนะครับเพื่อให้ทุกคน ได้ได้ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ
เฮ้ยป้ายอยู่นี่เองอ๋อป้ายเดินตาม นี่ดีกว่านี่ดีกว่า
ตอนนี้เรามีการบรรยายเชิญชวนในเรื่องของการอนุรักษ์ คลองเจดีย์บูชางดการทิ้งน้ำช่วยกันอย่าทิ้งน้ำเสีย ในในหลายวิธีนะครับ โหยาวมากเป็นขบวนที่ยาวน่าจะน่าจะไปถ่ายฝั่งนู้นเนาะ โอ้ท่านผู้ชมครับเป็นขบวนที่ยาวมาก อ่าโทษนะครับ
ระวังตกเลยเนี่ย
เอ้าพร้อม
ทีทีตรงนี้ไม่เห็น
โอ้ จิตอาสา อ่ะโอ้ท่านผู้ชมครับ พวกเรา <laughs> อ่ะดีครับดีครับโอ้โห เทได้เลยนะเทได้เลยนะ โอ้โหยาวมาถึงนี่ครับขบวนนี้ยาวมากๆครับ ผู้ร่วมกิจกรรมสี่ร้อยนะครับวันนี้ ตอนนี้เรามาถึงด้านในอำเภอแล้วครับตรงนี้ เทไปแล้วครับเหลือแต่ขวดเก็บขวดไว้ต่อ เก็บตัวไว้ต่อนะครับ
สุดยอดครับ
ครับผม
เป็นน้ำที่เราคิดว่า มาจากพระเจ้าที่ประทานให้ลุงออสลุงออสมาแพร่หลายตรงนี้เพื่อให้คลองนี้สะอาด
<laughs> ขอบคุณครับ ครับ
นะครับ เป็น ให้ทุกคนได้รับพระพรตรงนี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับท่าน
เราไปถ่ายรูปกับเด็กๆก่อน
เอ้าพร้อม
ทีทีตรงนี้ไม่เห็น
โอ้ จิตอาสา อ่ะโอ้ท่านผู้ชมครับ พวกเรา <laughs> อ่ะดีครับดีครับโอ้โห คลองเจดีย์บูชาของเราให้เป็นคลองที่ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานพลเรือเอกกนีพลสงเจริญท่านเป็นห่วงเป็นใยและฝากท่านผู้ว่าฝากลุงออสที่ศาลากลางนั้นเราคุยกันสามคนเรื่องนี้เรื่องผักตบชวาหนึ่งเราต้องช่วยกันเก็บเพราะคลองบ้านเราจะได้สวยงามและก็ที่สำคัญก็คือ ถ้าเราไม่ทิ้งน้ำเสีย น้ำเสียก็ไม่มี อย่างที่บ้านลุงออสเนี่ยสาเหตุที่ค้นพบจุลินทรีย์ตรงนี้ก็เพราะว่า มีการคัดเลือก ประธานเฝ้าระวังแม่น้ำท่าจีนเขาก็ดันมาคัดเลือกลุงออสให้เป็นประธานเฝ้าระวังแม่น้ำท่าจีนก็เลยต้องคิดหาวิธีแก้แก้ข้อที่แรกงดทิ้ง น้ำล้างมือทุกคนทิ้งไหม บ้านลุงออสไม่ทิ้งเลยทุกครั้งที่ล้างมือน้ำล้างมือจะไหลลงโคนต้นไม้ไม่ต้องไปรดน้ำให้เหนื่อยเลยมหาวิทยาลัยทุกแห่งทุกวันนี้ไม่เคยเลยสถานที่ทุกสถานที่เลยน้ำล้างมือดีๆเนี่ยปล่อยทิ้งทั้งๆที่ต้นไม้แห้งแล้งเป็นไร่ๆเลย หนึ่งน้ำล้างมือสองน้ำล้างจานทิ้งไหมครับ บ้านลุงออสไม่ทิ้งเลยสักหยดทุกครั้งที่เราล้างจานน้ำล้างจานมีอินทรีย์วัตถุที่มันเป็นไหลยองบนต้นไม้ต้นไม้งามมากข่าตะไคร้นี่งามมาก
เจ็ด เจ็ดนาทีแล้วพี่ทำนิ้วเจ็ดนาทีดิ
โดยเฉพาะถ้าใส่จุลินทรีย์ไปในท่อระบายน้ำด้วยแล้วก็โอ้โหยิ่งงามเพราะมีไตรโคเดอร์มาถึง
บอก
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเครื่องซักผ้าใครทิ้งบ้างยกมือ ว่าอย่าทิ้งหมดทุกบ้าน บ้านลุงออสไม่ทิ้งเลยน้ำจากเครื่องซักผ้าต่อลงต้นชำมะเลียงต่อลงเซียนท้อต่อดูแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงต่ออ่ามาขอบคุณครับอาจารย์ต่อลงคนต้นไม้ไม่พอด้วยเพราะอยู่คนเดียวซื้อบ้านเดียวไว้ต้องหาคนมาอยู่ถึงจะพอเพราะฉะนั้นน้ำตัวนี้ก็ไม่ต้องทิ้งน้ำอาบน้ำล้างหน้าน้ำแปรงฟันชั้นสองใครทิ้งบ้างยกมือใครยกมือขอให้ถูกหวยโอ้ยกมือเลย
มองเลยใช่ไหมไม่มองใช่ไหม นี่เจ็ดนาทีแล้วนะ
<laughs> บ้านลุงออสอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันน้ำทุกหยดไม่ทิ้งไปดูได้ต่อลงท่อ พี วี ซี รอบ แล้วทำไมลงไม้ปากด้านบนมันจะไม่ตันเลยทุกครั้งที่เราอาบน้ำมันก็ไปลงต้นไม้ทั้งหมดยี่สิบสามชนิดโดยเฉพาะส้มโอในลูกใหญ่ชอบเพราะในตัวเรามีอินทรีย์วัตถุ
ยังไม่แปด
น้ำตัวสุดท้ายคือน้ำแอร์ บ้านใครปล่อยน้ำแอร์ทิ้งบ้างครับยกมือ หนูรู้ไหมครับแอร์เครื่องนี้ ชั่วโมงหนึ่งอะทิ้งน้ำตั้งห้าลิตรนะฮะ ถ้าเราให้ทองและสามารถผลิตเป็นหมื่นหมื่นลิตรได้ ในเวลาเร็ว แล้วมันทำยังไงอะ แล้วผลที่ได้เอาล่าสุดนะครับท่านดรกิตวิชัยชัยพรหลีในอำเภอเมืองมารับตำแหน่งที่นี่ก็มีการไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมเลยว่าฟาร์มปฐมเกษตรฟาร์มที่มีแม่พันธุ์หมูถึง สามพัน ตัวเหม็นมากใครว่าขี้หมูเหม็นยกมือหน่อยครับ ชาวบ้านหนองงูเหลือมมาร้องเรียนท่านนายอำเภอ ท่านนายอำเภอก็เคยอยู่กับลุงออสมาก่อนหลายปีก็รู้ว่าลุงออสมีจุลินทรีย์วิเศษที่ผู้ว่ายอมรับ ก็เลยโทรหาลุงออสพาไปที่ที่ฟาร์มหมูปฐมเกษตรเลยยังไม่ได้เข้าฟาร์มนะครับหงายหลังโอ้โหมันเหม็นมาก แล้วก็ยังพาจิตอาสาไปด้วยทุกคนบ่นเลยว่าอย่าพาหนูมาอีกนะอย่าหลอกหนูมามันเหม็นแม้อันเดียวไม่อยู่ วัดค่าแอมโมเนียได้ สี่จุดห้า แต่โชคดีที่ฟาร์มปฐมเกษตรคุณสว่างคุณสวัสดิ์คุณอภรสามท่านเนี่ยเชื่อลุงออส นำจุลินทรีย์ไปขยายโดยใช้น้ำทิ้งของคนงานหนึ่งร้อยคนในฟาร์มเขาทิ้งอะไรรู้ไหมฮะน้ำทิ้งเหมือนพวกเราทิ้งกันน่ะน้ำซาวข้าวทิ้งไหม น้ำล้างก้นหม้อข้าวทิ้งไหม
ทิ้ง
น้ำแช่ข้าวเหนียวทิ้งไหม
ทิ้ง
แต่ที่ฟาร์มเขาร่วมมือกันเขาไม่ทิ้งน้ำเหล่านี้เอามาเลี้ยงจุลินทรีย์ตัวนี้ จนได้ตั้งทุกวันนี้หกหมื่นลิตรแล้ว วันแรกค่าแอมโมเนียนะครับ สี่จุดห้า ผ่านไปสิบห้าวันเหลือ สี่จุดสอง ผ่านไปเก้าสิบห้าวันเหลือ ศูนย์จุดสาม ผ่านไปหนึ่งร้อยเจ็ดวัน หาค่าไม่ได้ กลิ่นเหม็นมันไปหมดทั้งฟาร์มนี่ฮะจุลินทรีย์จิตอาสาซึ่งตอนนี้ ชาวไร่ขิงนำโดยท่านนายกจำรัสแล้วก็ท่านเลขาชัยวัฒน์เอาจุลินทรีย์ตัวนี้ไปเลี้ยง ได้ สี่พัน ลิตรเมื่อวานนี้ใช้ สี่พัน ลิตรกำจัดน้ำเน่าเสียระยะทางสองกิโลเมตรของบ้านไร่ของบ้านนา สองกิโลเมตรน้ำเน่า
ห้านาทีผ่านไปแล้ว อืม
หายเหม็น แล้วพิสูจน์ได้ไงว่าจุลินทรีย์ตัวนี้มันสามารถกำจัดน้ำเสียได้ก็ตักน้ำเน่าๆมาใส่แกลลอนห้าลิตรแล้วก็เอาจุลินทรีย์นี้ใส่ไปหน่อยไม่ถึงห้านาทีสามนาทีน้ำใสเลย ไม่ได้ใส่สารส้มครับมันใสด้วยด้วยสะอาดแล้วมันใสอย่างนั้นมานานขนาดไหนสองปีแล้ว มันมีตัวอย่างกับผลการทดลองสำหรับจุลินทรีย์ตัวนี้ทีนี้นายกจำรัสเลยเดินเครื่องเต็มที่และยังมีช่วยไว้แล้วก็ยังมีหลายจุดต่างๆเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ตัวนี้ จะได้มาช่วย คลองเจดีย์บูชาของเราให้เป็นคลองที่ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานพลเรือเอกกนีพลสงเจริญท่านเป็นห่วงเป็นใยและฝากท่านผู้ว่าฝากลุงออสที่สารกลางนั้นเราคุยกันสามคนเรื่องนี้เรื่องผักตบชวาหนึ่งเราต้องช่วยกันเก็บเพราะคลองบ้านเราจะได้สวยงามและก็ที่สำคัญก็คือ ถ้าเราไม่ทิ้งน้ำเสีย น้ำเสียก็ไม่มี อย่างที่บ้านลุงออสเนี่ยสาเหตุที่ค้นพบจุลินทรีย์ตรงนี้ก็เพราะว่า มีการคัดเลือก ประธานเฝ้าระวังแม่น้ำท่าจีนเขาก็ดันมาคัดเลือกลุงออสให้เป็นประธานเฝ้าระวังแม่น้ำท่าจีนก็เลยต้องคิดหาวิธีแก้แก้ข้อที่แรกงดทิ้ง น้ำล้างมือทุกคนทิ้งไหม บ้านลุงออสไม่ทิ้งเลยทุกครั้งที่ล้างมือน้ำล้างมือจะไหลลงโคนต้นไม้ไม่ต้องไปรดน้ำให้เหนื่อยเลยมหาวิทยาลัยทุกแห่งทุกวันนี้ไม่เคยเลยสถานที่ทุกสถานที่เลยน้ำล้างมือดีๆเนี่ยปล่อยทิ้งทั้งๆที่ต้นไม้แห้งแล้งเป็นไร่ๆเลย หนึ่งน้ำล้างมือสองน้ำล้างจานทิ้งไหมครับ บ้านลุงออสไม่ทิ้งเลยสักหยดทุกครั้งที่เราล้างจานน้ำล้างจานมีอินทรีย์วัตถุที่มันเป็นไหลยองโคนต้นไม้ต้นไม้งามมากข่าตะไคร้นี่งามมาก
เจ็ด เจ็ดนาทีแล้วพี่ทำนิ้วเจ็ดนาทีดิ
โดยเฉพาะถ้าใส่จุลินทรีย์ไปในท่อระบายน้ำด้วยแล้วก็โอ้โหยิ่งงามเพราะมีไตรโคเดอร์มาถึง
บอก
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องซักผ้าใครทิ้งบ้างยกมือ ว่าอย่าทิ้งหมดทุกบ้าน บ้านเราไม่ทิ้งเลยน้ำจากเครื่องซักผ้าต่อลงต้นชำเลียงต่อลงเซียนท้อต่อดูแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงต่ออ่ามาขอบคุณครับอาจารย์ต่อลงคนต้นไม้ไม่พอด้วยเพราะอยู่คนเดียวซื้อบ้านเดียวไว้ต้องหาคนมาอยู่ถึงจะพอเพราะฉะนั้นน้ำตรงนี้ก็ไม่ต้องทิ้งน้ำอาบน้ำล้างหน้าน้ำแปรงฟันชั้นสองใครทิ้งบ้างยกมือ
ไม่มองเลยใช่ไหมไม่มองใช่ไหม นี่เจ็ดนาทีแล้วนะ
ใครยกมือขอให้ถูกหวยโอ้ยกมือเลย บ้านลุงออสอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันน้ำทุกหยดไม่ทิ้งไปดูได้ต่อรองท่อ พี วี ซี รอบ และทำไมรู้ไหมปากด้านบนมันจะไม่ตันเลยทุกครั้งที่เราอาบน้ำมันก็ไปลงต้นไม้ทั้งหมดยี่สิบสามชนิดโดยเฉพาะส้มโอในลูกใหญ่ชอบเพราะในตัวเรามีอินทรีย์วัตถุ
ยังไม่แปล
น้ำตัวสุดท้าย
ทีมจากลุงออสนะคะที่ทำให้เราเกิดในวันนี้เพราะว่าเราจะได้ทำสิ่งที่เป็นความดีอย่างยั่งยืนก็คือการดูแลน้ำนะคะโดยเฉพาะน้ำเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญสำหรับเรานะคะ แล้วก็น้ำจำเป็นอย่างยิ่งในการดำรงชีวิตถ้าน้ำไม่ดีหรือน้ำเสียเนี่ยเราก็คงมีชีวิตอยู่อย่างสะดวกสบายไม่ได้นะคะซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตฉะนั้น คลองนะคะทุกคลองที่อยู่รอบบ้านของเราเราควรจะดูแลนะคะการที่เราจะปล่อยน้ำออกไปจากบ้านของเราเราจะดูแล ทำให้น้ำที่ ผ่านจากครัวเรือนของเราเนี่ยไปสู่ส่วนกลางหรือส่วนส่วนชุมชนเนี่ยเราจะรับผิดชอบและดูแลได้อย่างไรวันนี้เราจะฟังนะคะความรู้จากลุงออสนะคะซึ่งท่าน เป็น จิตอาสานะคะท่านชื่อว่าท่านวิรัช જ્,จำปานิลนะหัวหน้าจิตอาสาภาคประชาชนจังหวัดนครปฐมนะคะซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมได้ใน YouTube นะคะเรื่องจุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าวนะคะซึ่งมีกว่าสามร้อยกว่าตอนนะคะก็ เมื่อเราได้รับเอกสารใบนี้แล้วนะคะสามารถเข้าไปติดตามเรื่องราวได้นะคะนอกเหนือจากสิ่งที่ ลุงออสได้มาบรรยายในวันนี้นะคะ นอกจากนั้นเราต้อง ขอบคุณอย่างยิ่งในความร่วมมือของเขาเรียกว่า ผู้นำศาสนสถานนะคะเราเรียกว่า